สวัสดีค่ะ พบกับครูดาและช่องครูดาวาไรตี้เช่นเคยนะคะ คลิปที่แล้วครูดาพา ขับมาตลาดราตรีนะคะตอนคลิปนี้ ซื้ออาหารการกินกับข้าวกับปลาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน กลับบ้านค่ะ โดยที่จะใช้เส้นทางอีกเส้นหนึ่งนะคะ ไม่ได้กลับทางเดิมนะคะ ซึ่งตอนนี้ครูดากำลังขับวนวงเวียนลูกโลกที่ศาลากลางจังหวัดมุกดาหารนะคะ ออกมาทางประตูหน้านะคะซึ่งซ้ายมือครูดาตอนนี้เริ่มเห็นจะเป็นบูธเป็นอะไรแล้วนะคะเขาเตรียม จัดสถานที่จัดงานกาชาดค่ะทุกคน นี่เห็นไหมบูธนี้มาจองเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ วันที่7ค่ะวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะทุกคน จังหวัดมุกดาหารก็สิมีงานบันเทิงรื่นเริง <laughs> นะหลังจากสนุกสนานกันมาในงานปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะ นะก็ จะถึงคิว งานรื่นเริง นะที่เขาเรียกว่างาน กาชาดหรืองานของดีมุกดาหาร ก็ว่าได้นะคะเพราะว่า จะเป็นการจัดงานที่ หน่วยงานต่างๆอำเภอต่างๆนะคะ ของ จังหวัดมุกดาหารนะคะจะมาจัดแสดงสินค้า นะเด่นๆของอำเภอของตัวเองนะคะจัดบูธของแต่ละอำเภอของหน่วยงานราชการต่างๆนะคะ ตอนนี้ครูดาพาทุกคน ออกจากตลาดราตรีมาแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะยังไม่ไปบ้านนะคะ <laughs> ครูดาพาชมถนนหนทางยามค่ำคืน ของวันพุธนะคะทุกคน วันพุธ เดี๋ยวครูดาจะขับตรงไปเลยนะคะนั่นก็คือ ตลาดอินโดจีนอยู่ข้างหน้านี่ค่ะนะ ตรงไปจนถึงสุดทางเลยนั่นก็คือท่าเทียบเรือ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ด่านตม.ตรวจคนเข้าเมืองทางน้ำ จังหวัดมุกดาหารนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้ว ใกล้ๆกันก็จะเป็น สำนักงาน ทำเอกสารผ่านแดนนะคะ ถ้าใครไม่มีพาสปอร์ตนะคะ สามารถมาทำใบขออนุญาตผ่านแดนนะจากประเทศไทยข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านนะคะ อย่างเช่น ประเทศสปป.ลาว หรือจะไปถึงเวียดนามนี่สามารถเดินทางผ่านเส้นทางนี้ได้นะคะ จากประเทศไทย นั่งรถโดยสารประจำทางนะคะ ข้ามไปสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2แล้วก็ข้ามไปสวรรณเขตนะคะ ตอนนี้ครูดาขับรถมาอยู่บริเวณที่ว่า แล้วครูดาจะให้พวกเราชม นี่ก่อนที่จะกลับรถนะ ที่เห็นข้างหน้านี้สาธุนะก็คือ พระธาตุพนมจำลองค่ะทุกคนที่เห็นข้างหน้านี้นะคะ พระธาตุพนมจำลองอยู่ที่วัดศรีมงคลเหนือนะคะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ เป็น สถานที่ที่ พระราชทานเพลิงหลวงปู่ล้วนนะคะ วัดศรีมงคลเหนือ เมื่อ ปลายปีเดือนธันวา 2565 ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ได้เก็บอัฐิของท่านไว้ตรงนี้องค์พระธาตุพนมจำลองนะคะ เดี๋ยวครูดาจะพาทุกคนไปต่อนะคะ ขับรถไปต่อนะคะ เดี๋ยวก็จะวนให้ดูทางนี้ค่ะ นะ ที่เห็นอยู่ขวามือครูดานะคะตอนนี้นะ กำลังเลี้ยวรถนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะที่เห็นแสงไฟนี่ก็คือสาธุนะคะ ศาล เจ้าแม่สองนางพี่น้องนะคะ หรือว่า หอเทพสถิตนะสองนางพี่น้องนะคะ ครูดาขับผ่านด้านหลังนะคะ แล้วก็จะผ่าน ตอนนี้บรรยากาศตลาดอินโดจีนนะคะ ที่ครูดาจะขับไปตรงนี้นะคะ ครูดาจะพาให้ชมตลาดอินโดจีนในยามค่ำคืนนะ ทุ่มกว่าเกือบ2 ทุ่มแล้วนะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นบูธนะคะซ้ายมือตรงนี้คือเป็นร้านค้าที่เขาเคย มีร้านขายอยู่ที่ ชั้นใต้ดินข้างล่างนะคะ แถบข้างหน้านั้นจะเป็นชั้นใต้ดินนะคะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังจะบูรณะซ่อมแซมค่ะนะก็เลยต้องย้ายร้านใต้ดินขึ้นมา เปิดขายของข้างบนก่อนนะเขาเรียกว่าร้านตู้รถไฟนะคะนี่ซ้ายมือเนี่ยค่ะเป็นล็อกล็อกล็อกนี่นะคือเขาจัดให้ร้านค้าที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาก่อนแล้วก็ปรับปรุงข้างล่างนะคะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า ปีนี้ยังไม่เสร็จนะคะปีหน้าเหลือไม่เกิน 2-3 ปีนะคะไม่เกิน2ปีเพราะปีนี้ก็เป็นปีที่1เนาะนะเขาบอกว่าประมาณ3ปีนะคะ ร้านตู้รถไฟ แถบนี้ก็จะย้ายลงไปอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมค่ะทุกคนนะคะ อันนี้คือเป็นเวลาเกือบ2 ทุ่มนะคะที่ครูดามานะ กำลังจะขับผ่านตรงนี้ค่ะไฮไลท์ของถนนของตลาดอินโดจีนอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ ซ้ายมือค่ะนะ คือเป็น โอ้ยนะเขาเรียกว่าศาลาขาวนะคะหรือว่าศาลา มุกดาหารนั่นเองนะคะเขาไม่ให้เลี้ยวซ้าย <laughs> อ้าวไม่ให้เลี้ยวซ้ายก็ตรงไปนะคะ เป็นศาลาขาวหรือศาลาจุดชมวิว แม่น้ำโขง นะเป็นหอชมวิวแม่น้ำโขง กลางตลาดอินโดจีนเลยนะคะอยู่กึ่งกลางเลยค่ะจากที่หัวตลาดอินโดจีนที่ ศาลนะสองนางพี่น้องมาแล้วตรงนี้ศาลาขาวจะเป็นศาลาตรงกึ่งกลางตลาดอินโดจีนเลยนะคะแล้วก็ต่อไปข้างหน้านั้นก็คือไปอีกประมาณเกือบ ครึ่งกิโลนะก็จะสิ้นสุด ตลาดอินโดจีนหลังจากนั้นก็จะเป็นวัดศรีบุญเรืองแล้วก็จะเป็น ท่าเรือหาปลาของชาวบ้านนะคะแต่ตอนนี้ครูดาจะขออนุญาตเลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาทาง ผ่านวัด เดี๋ยวอ่านก่อน <laughs> วัดศรียอดแก้วนะคะ ผ่านวัดศรียอดแก้วแล้วก็จะออกเป็นถนนสายหลักนะคะ กลับบ้านเส้นทางนี้นะคะซึ่งถามว่าบ้านครูดากับตรงนี้ไม่ไกลนะคะ ประมาณ 800-900 เมตรไม่ถึงกิโลนะคะ ไม่ถึงกิโลนะใกล้บ้านนะเพราะว่าบ้านที่ครูดาสร้างอยู่ตรงนี้พำนักอยู่ตรงนี้เป็นใจกลางเมืองเลยนะคะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นใครมามุกดาหารนะคะเชิญชวนนะคะ หาที่พัก เงียบๆราคากันเองนะคะ เงียบสงบไม่มี สิ่งบันเทิงเริงรมอะไรมารบกวนนะคะ ก็ สามารถ หาที่พักได้นะคะโรงแรมณวันวานรีสอร์ทนะคะทุกคน โรงแรมณวันวานรีสอร์ทฝากด้วยนะคะ เป็นโรงแรมของอาเฮียเพื่อนของครูดานะคะ ที่ อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงรั้วติดกันนะคะ แนะนำนะคะ โรงแรมณวันวานรีสอร์ทมุกดาหารนะคะ เชิญชวนนะหาที่พักได้นะคะ โทรได้นะ หาเบอร์โทรได้ตามเพจนะโรงแรมณวันวานรีสอร์ทมุกดาหารได้เลยนะคะ 081 123 4568 คุณวิเชียรนะคะ ตอนนี้กำลังผ่านหอนาฬิกามุกดาหารนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ ปิดไฟปรับปรุง ซ่อมนาฬิกานะคะ ปกติแล้วถ้าตามเทศกาลจะเปิดไฟสวยงามนะคะ พญานาคพ่นน้ำนะ แต่ช่วงนี้ปิดปรับปรุงชั่วคราวก่อนนะคะ นะและกำลังจะผ่านโรงพยาบาลมุกดาหารอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ครูดาคลิปก่อนครูดาพา ออกจากบ้านแล้วขับ ตรงไปก็คือทางขวามือครูดาไปตลาดลาตี แล้วคลิปนี้ขากลับครูดาออกจากตลาดลาตีวนออกทางออกศาลากลางแล้วก็ขับรถย้อนกลับมาที่วงเวียนหอนาฬิกามุกดาหาร เป็นวงกลมนะคะ เป็นไฟแดงแต่ว่าบ้านครูดาสามารถเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะคะทุกคน ทางเข้าบ้านนะ จากสี่แยกไฟแดงตรงนี้นะไปบ้าน ก็ประมาณ 300 กว่าเมตรนะคะ ไม่ไกลนะคะ จากตรงนี้ไปถึงบ้านนะคะ ไม่ไกลแป๊บเดียวนะคะนะฝากด้วยนะคะทุกคนนะฝาก นะ อันนี้คืออะไรเอ่ย รถไข่ สีขาวๆ รถตำรวจ คือนั่งขับรถ คือขับรถเป็นคู่สองคู่สามละอายเอ้ยนั่นขอบนท้ายคีบน้อย <laughs> เนาะดีนะที่ครูดาเห็นเป็นแถบสีขาวสะท้อนแสงอะทุกคน <laughs> รถของคุณตำรวจจราจรค่ะนะขับรถลาดตระเวนนะ นะนี่นะก็ถือว่ามุกดาหารเป็นเมืองเล็กๆนะคะทุกคนนะคะ เป็นเมืองเล็กๆน่ารักนะเงียบสงบนะคะ เงียบสงบ สบายสบายนะคะผู้คนน่ารักจิตใจดีนะคะ นี่นะบ้านนะทางเข้าซอยในบ้านแล้วนะคะทุกคนนะคะ ประมาณ 300-400 เมตรก็ถึงบ้านนะคะนะจากสี่แยกโรงพยาบาลนะคะ ก็ถือเป็นบ้านเมืองเล็กๆสงบเงียบนะคะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ ครูดาก็จะพาขับนะและตอนนี้ โอ้นะมีคุณน้องหมานะคะ <laughs> ถึงบ้านแล้วเนี่ยค่ะเลี้ยวขวานะคะเลี้ยวขวานะใครที่จะใช้บริการโรงแรมณวันวานรีสอร์ทนะก็คือเลี้ยวขวานะโรงแรมจะอยู่ในซอยนิดนึงแต่เงียบสงบมากๆนะในซอยนี้ก็ยังเป็นในใจกลางเมืองเลยนะคะนี่ขึ้นสะพานแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะคะ ขึ้นสะพานเลี้ยวซ้ายนี่คือทางเข้าโรงแรมมุกณวันวานรีสอร์ทมุกดาหารนะบ้านครูดาก็อยู่ตรงนี้เองค่ะ จากโรงแรมก็ผ่านรั้วโรงแรมนะคะก็ขึ้นบ้านเลยค่ะ นี่นะ บ้านครูดาอยู่ตรงนี้นะแนะนำหน่อยนะจ๊ะบ้านน้อยครูดา บ้านของยูทูบเบอร์ช่อง ครูดาวาไรตี้นะคะทุกคนอยู่แบบนี้เงียบๆเล็กๆนะคะเชิญชวนนะคะมามุกดาหารแวะมาทักทายเยี่ยมเยือนครูดาได้นะจ๊ะที่บ้านสานฝันวันวาน ติดกับโรงแรมณวันวานรีสอร์ทมุกดาหารนะคะทุกคนถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ สวนผลไม้น้อยๆนะฝรั่ง กำลังออกดอกนะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะทุกคนที่เป็นเพื่อนครูดามาตั้งแต่ตลาด ราตรีมุกดาหารจนถึงบ้านครูดาวาไรตี้นะคะขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจกันมานะคะ ขอบคุณถ้าจะเข้าไปชมคลิปย้อนหลังให้ครูดาวาไรตี้ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ช่วงนี้กำลังขอยอดซับยอดติดตามให้ครบ 1,000 คนขึ้นไป 2 กำลังสะสมชั่วโมงให้ถึง 4,000 ชั่วโมงนะคะทุกคนนะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องครูดาวาไรตี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เราพบกันในคลิปต่อไปกับเรื่องดีๆที่เที่ยวที่กินของกับครูดาวาไรตี้นะคะสวัสดีค่ะ